ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็นช่วง5 โมงกว่า ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับสวัสดียามเย็น แดดร่ม ไม่ร่มอ่ะ แดดไม่ร่มครับยังมีแดดอยู่ครับ ครับผมโอเค ว่าจะไปธุระแถวหน้าบิ๊กซีหน่อย ครับผม ช่วงเย็นๆ5 โมงกว่า ของวันอาทิตย์ ครับผม ของวันอาทิตย์แถวย่านรามคำแหง ครับ เพื่อนๆได้ชม ครับผม แดดก็ยังไม่ตก แดดเปรี้ยงอยู่ ยังมีแดดอยู่ครับ จะไปธุระสักหน่อย ไม่ได้บันทึกคลิป นานละหลายวันละ ครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดของใครหลายคน หลายๆคนก็ยังทำงานกันอยู่ ยังไม่ได้หยุด ครับก็สู้ๆครับทุกคนใครที่ทำงานอยู่ ใครที่หยุดก็ขอให้มีความสุข นะครับ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับคนที่รัก ครับผม คนเยอะครับคนเดินกันเยอะ วันนี้วันอาทิตย์จะมีตลาดนัด ที่โรงเรียนเทพลีลา อาจจะมีเสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะไปเดินตรงนั้นกันเยอะเห็นไหมครับ ก็เห็น เดินทยอยไปกัน เพราะมันอยู่ห่างจากเมเจอร์ ราม ไม่กี่เมตรเองข้ามฝั่งข้ามสะพานที่ผมเคยถ่ายบันทึกคลิปให้ชมนั่นแหละครับ แต่ผม วันนี้ที่ซอยราม 29 ก็อาจจะเงียบเหงา แต่บางคนก็จะไปซื้อของกินอะไรที่ตลาดกันเพราะของมันเยอะมีหลายอย่าง ครับ แถวเนี้ยซอยเนี้ย ก็ปิดหลายร้านเลยครับผม ครับเป็นเพื่อนได้ชมกันไป ครับผม ย่านรามคำแหง บรรยากาศรามคำแหง คนก็ มีบ้างไม่มีบ้างอย่างที่ผมพูดแหละครับ น่าจะไปตลาดกัน ครับผม เพื่อนๆได้ชมกันไป ครับ จะ3 นาทีแล้ว ครับผมก็ ไม่เอายาวมาก สัก3 นาทีพอประมาณ ครับผม 3 นาทีพอประมาณ ครับ โอเคครับทุกคน 3 นาทีละ งั้นก็คลิปนี้ ถึงซอยราม 29แล้ว งั้นคลิปนี้ก็ขอจบ ที่ตู้ไปรษณีย์ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ